ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลาบันซะแล้วสำหรับเว็บนอเวลนะครับ ตอนที่ สองร้อยสี่สิบสี่ มีชื่อตอนว่าการต่อสู้แตกหักครั้งสุดท้าย part ที่ห้า หลังจากที่ริมุรุได้จัดการเรื่องที่เทมเพสเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็ได้เดินทางไปยังปราสาทสวรรค์ที่เวลด้าได้อยู่ เวลด้าประหลาดใจกับรูปร่างหน้าตาของริมุรุและนั่นก็เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ท้ายที่สุดแล้วริมุรุก็ได้ปรากฏตัวพร้อมๆกับ teleport ไปยังปราสาทที่ได้รับมาไม่นานมานี้ในขณะเดียวกันริมุรุก็ได้มันมา เชลก็ได้รวบรวมมันเอาไว้ในความต้านทานสถานะอาซาโทส ดูเหมือนว่าไมจะสามารถเคลื่อนย้ายไปได้ในเฉพาะพื้นที่ที่เธอเคยไปมาก่อนหน้านั้น แต่นั่นมันก็เป็นขีดจำกัดของเธอในฐานะมนุษย์ สิ่งนี้มันก็ช่วยไม่ได้เนื่องจากความสามารถของมนุษย์ในการจัดการกับมิตินั้น มันได้อาศัยการมองเห็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามริมุรุก็สามารถเข้าใจข้อมูลเชิงพื้นที่จำนวนมากได้ รวมถึงเวทมนต์สังเกตการด้วย และนั่นก็หมายความว่าริมุรุก็สามารถวาร์ปไปยังสถานที่ที่เขาจำได้ ตอนนี้ริมุรุก็สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ผ่านสายตาของดิอาโบและเวลกิน และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ริมุรุสามารถมายังที่นี่ได้อย่างง่ายดาย ริมุรุก็มองไปที่เวลด้าที่คอยระวังการมาถึงของริมุรุได้ยิ้มให้กับเขาอย่างไม่เกรงกลัว และนั่นก็เป็นการยั่วยุเขา ด้วยวิธีนี้เวลด้าก็จะเพิ่มความรอบคอบให้กับริมุรุมากขึ้น ในโอกาสนั้นริมุรุก็เตรียมตัวเพื่อจะโค่นเวลด้า ก่อนที่เวลด้าจะลงมือทำอะไรสักอย่างริมุรุก็ได้ดูดซึมซับพลังงานเวทมนต์ที่เคยระงับไว้ริมุรุก็โชคดีที่การฟื้นฟูพลังงานของเขาไม่สามารถตามทัน และดูดซึมซับมันอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ในจินตนาการของริมุรุในพื้นที่นั้นเชลก็ได้เปลี่ยนมันอย่างขยันขันแข็งให้เป็นพลังงานของริมุรุที่ริมุรุสามารถใช้งานมันได้ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงได้ฟื้นฟูจากสภาวะพลังงานต่ำอย่างมาก และดูเหมือนว่าจะเพียงพอแล้วที่จะต่อสู้กับเวลด้า ริมุรุก็เดาว่าคงจะไม่มีใครรู้ว่าอะไรมันจะกลายเป็นสถานการณ์ที่โชคดีอย่างนี้ อย่างไรก็ตามริมุรุก็รู้สาเหตุที่พลังของเขาไม่ฟื้นตัวเมื่อมาถึงที่นี่ และคนร้ายที่เผาผลาญพลังงานของริมุรุที่ว่านั้นก็คือเวลาล่า ริมุรุก็คิดว่าเขาได้สร้างร่างโคลนและอาละวาดไปทั่ว ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเติมเต็มพลังของเขาผ่านทางเดินแห่งวิญญาณจากริมุรุได้ มันไม่ผิดหรอกริมุรุก็คิดอย่างนั้น แต่ว่าเมื่อริมุรุได้ยืนยันกับชิเอลในขณะที่รู้สึกทึ่งริมุรุก็ได้รับคำตอบที่น่าประหลาดใจ ชิเอลก็พูดว่า
ถูกต้อง นอกจากนี้บางส่วนยังไหลเข้าสู่ดิอาโบและเบนิมารุใช้พลังงานมากกว่าที่คาดไว้สำหรับวิวัฒนาการทักษะของเวลกริน
เธอก็ได้ตอบอย่างไม่กังวลเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าแล้วยังไงล่ะ เพราะว่าเธอก็พูดมันเรียบง่ายเกินไป ริมุรุก็เลยติดอยู่กับวิธีการตอบกลับ ไม่ ไม่ใช่ เธอได้ใช้พลังงานของฉันโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าริมุรุเขาอยากจะบ่นแต่มันก็เป็นความจริงที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากสภาวะพลังงานต่ำ อันเนื่องมาจากการกระทำของชิเอล มันมีอยู่หลายอย่างที่ริมุรุอยากจะพูดแต่เขาก็เลิกบ่น หรือว่ามากกว่านั้นมันบังเอิญ แม้แต่สถานการณ์นี้มันก็ยังคงอยู่ในความคาดหวังของชิเอล ไม่ มันไม่มีทาง ริมุรุก็อาจจะแค่คิดมากเกินไปเอง เขาก็คิดอย่างนั้น แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่มีทางที่ชิเอลจะสามารถทำนายสิ่งต่างๆได้ไกลขนาดนี้ และทำนายว่าเวลด้าจะใช้แผนการประเภทใดเช่นกัน ริมุรุที่คิดเช่นนั้นชิเอลก็ได้พูดว่า
ฉันได้ยืนยันปรากฏการณ์ของพลังงานกลับสู่สวรรค์ หนึ่ง เมื่อเหล่านางฟ้าพ่ายแพ้ในสถานที่ต่างๆ
พอเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าใช่อ่าฉันรู้ว่า ริมุรุก็พูดไม่จบเชียก็พูดว่า
ฉันได้ทำนายไว้แล้วว่าวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการใช้พลังงานของนางฟ้าที่รวบรวมไว้ในสวรรค์คือการทำให้พลังงานทั้งหมดบ้าคลั่ง ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบโต้ข้าได้ยืนหยัดในสภาวะที่มาสเตอร์หมดกำลัง
พอในเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่า คุณชิเอลก็พูดง่ายจัง แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกเหรอถ้าคุณได้อ่านสถานการณ์ผิด ยิ่งไปกว่านั้นเวลด้าก็อาจจะดูดซึมซับพลังงานทั้งหมดและเพิ่มพลังให้กับตนเอง ฉันจะไม่สามารถต่อสู้กับเวลด้าในสภาพที่พลังเต็มเปี่ยมแบบนั้นได้ คุณจะทำอย่างไรถ้าพลังงานของฉันไม่ฟื้นตัวอย่างราบรื่น พอริมุรุถามไปเช่นนั้นชิเอลก็พูดว่า
เขาไม่สามารถทำสิ่งต่างๆ เช่นการเพิ่มพลังพิเศษได้ เขาจะไม่ดิ้นรนหากเขาสามารถเพิ่มพลังให้ตัวเองได้ง่ายๆ แม้ว่าเขาจะเพิ่มพลังให้ตัวเองชั่วคราว แต่ก็ไม่มีปัญหา ฉันไม่คิดว่ามาสเตอร์ของฉันจะสูญเสียพลังงานต่ำ แต่ในกรณีที่เป็นไปได้ที่จะดึงเวลดอร่าและเวลกรินกลับมาเพื่อกู้คืนพลังงานประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีดังนั้นจึงไม่มีปัญหา
เธอก็ได้ประกาศว่าการเสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษมันก็เป็นไปไม่ได้ และริมุรุก็คิดในใจว่าแล้วตัวฉันล่ะ ฉันเป็นข้อยกเว้นหรือไม่ ฉันก็รู้สึกว่าชิเอลจะประเมินฉันสูงเกินไป ชิเอลก็เป็นคนประเภท ถ้าเธอบอกว่าทำได้ เธอก็จะทำ ดังนั้นเธอจึงต้องได้กระจัดกระจายพลังงานของฉันอย่างเห็นแก่ตัวและด้วยความเร็วที่รวดเร็ว เนื่องจากคุณเวลล่าและคุณเวลกินก็กำลังฟื้นฟูพลังงานของตนเองด้วยแน่นอนว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีที่สุดที่จะให้พวกเขาได้ร่วมมือกับฉันในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ไม่ว่าฉันจะได้รับการอนุมัติมาจากพวกเขาหรือไม่ มันก็จะกลายเป็นปัญหา แต่ฉันก็รู้สึกโล่งใจที่รู้ว่าวิธีการดังกล่าวมันก็มีให้ใช้ แต่ว่าตัวฉันก็รู้สึกว่าฉันได้เห็นด้านที่น่ากลัวของอาจารย์ชิเอลแล้วนะ ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้น แต่แล้วความสงสัยของเขาก็ได้หายไป เหลือเพียงแค่เรื่องราวที่จะชนะเวลด้าเท่านั้น นอกจากนี้ก่อนหน้านั้น ริมุรุได้ตรวจสอบลูกแก้วที่เหลืออยู่ในมือซ้ายของเขา เมื่อริมุรุได้ดูดซึมซับพลังงานทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วดูเหมือนว่ามันจะคงเหลือแกนกลางเท่านั้น และมันก็คล้ายคลึงกับแกนเทียมที่ริมุรุได้สร้างขึ้นมาเล่น แต่แนวคิดของมันก็ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันไปมากเลยทีเดียว นี่มันอะไรกัน ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้นมันก็ได้มีเสียงดังออกมาจากลูกแก้ว โยนึกว่าจะจบแต่ไม่คิดเลยว่าจะรอดมาได้ในรูปแบบนี้ รู้ไหมแม้ว่าฉันจะพูดไม่ได้จริงๆว่า ตัวฉันยังมีชีวิตอยู่ฮ่าฮ่า ลูกแก้วลูกนั้นมันก็ได้พูดออกมาริมุรุก็ได้จ้องมาที่ลูกแก้วด้วยความประหลาดใจ แม้ว่ามันจะไม่มีเสียงแต่ดูเหมือนว่า จะสร้างเสียงโดยการสั่นแกนเวทมนต์ มันเป็นลูกกลมที่มีทักษะมาก ต่อมาเวลกินก็พูดว่าลูลาร่าคุณปลอดภัย ดูเหมือนไม่เป็นเช่นนั้น แต่คุณก็ปลอดภัยใช่ไหม แม้ว่าเวลกินจะพบว่าตนเองติดอยู่ในคำพูด แต่เธอก็ยังคงถามลูกแก้วเช่นนั้น ริมุรุที่ถือลูกแก้วอยู่ในมือก็คิดในใจว่า หืม ลูกแก้วลูกนี้ก็คือลูลาร่าเหรอ และฉันก็รู้สึกว่าตัวละครของเขามันก็แตกต่างออกไปจากลูลาร่าที่ฉันเคยรู้จักอย่างสิ้นเชิง และต่อมาลูกแก้วลูกนั้นก็ตอบว่า ท้ายที่สุดแล้วการมีความทะเยอทะยานมันก็คือจุดแข็งของฉัน และต่อมาริมุรุก็คิดในใจว่า ไม่ไม่แม้ว่านายจะเรียกตนเองว่าหวงแหนแต่สถานะของนายในฐานะลูกแก้ว มันก็ยากที่จะพูดได้ว่ายังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ริมุรุพยายามที่จะทำซึโคมิไร้กังวลแบบนั้น เวลด้าจึงได้รีบปิดระยะห่างและเข้ามาโจมตีริมุรุทันที อย่างไรก็ตามริมุรุก็ไม่ได้ลดความระมัดระวังลงแม้ในขณะที่เขาได้พูดคุยอยู่ริมุรุก็ได้เตะดาบที่ฟันมาลงกับพื้น และกดแกงดาบที่อยู่ในมือขวาของเขาเพื่อหยุดดาบของเวลด้าด้วยมัน และต่อมาริมุรุก็พูดว่าไร้เดียงสาฉันไม่ได้ดูถูกนายมากจนฉันได้ลดความระมัดระวังในขั้นตอนสุดท้ายนี้นายรู้ไหม ริมุรุไม่ต้องการที่จะชมเชยเขา แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็นความจริง เวลด้าก็เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเท่าที่ริมุรุได้รู้จัก เมื่อพิจารณาโดยการสังเกตแล้วพลังงานของเขามันก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ริมุรุก็รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของกีและความแข็งแกร่งของเมลิม และพลังของระดับมังกรที่แท้จริง ริมุรุก็ยังคิดว่าการโจมตีของเขานั้นในช่องว่าง ในขณะที่เขาระมัดระวังตัวเช่นอยู่หรือไม่ และการหยุดก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องตามที่คาดเอาไว้ ผู้ชายคนนี้ก็จะไม่ยอมละเลย ดังนั้นฉันจะต้องจัดการกับเขาอย่างระมัดระวัง นอกจากนี้ ฉันก็มีข้อกังวลเพียงแค่ข้อเดียว เนื่องจากมันมีข้อกังวลดังกล่าว ฉันจึงไม่สามารถทำอะไรกันได้ เช่น การปล่อยความระมัดระวัง ริมุรุก็ได้แลกหมัดกับเวลด้าอยู่หลายครั้ง และตัวริมุรุก็อยู่ห่างจากเขาไปบ้าง แต่นั่นก็ไม่ใช่การวอร์มอัพด้วยซ้ำมันก็เป็นแค่คำทักทายที่ขี้เล่น ในตอนแรกริมุรุก็ไม่ได้ชินกับการต่อสู้ โดยที่ไม่ใช้โดยที่ไม่ใช้ดาบของเขาอย่างที่คาดเอาไว้ หรือว่ามากกว่านั้นดาบเล่มนั้นก็เป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยม และแน่นอนว่ามันก็เป็นอาวุธระดับเทพเช่นกัน จากการแสดงล้วนๆดาบเล่มนี้ที่ดีกว่าคาตานะของตัวริเมอร์โลถึงกระนั้นริมรุเขาก็คิดว่าเขาจะไม่โกง เพราะว่าคาตานะที่เขาคุ้นเคยนั้นมันใช้งานได้ง่ายกว่า และต่อมาดาบเล่มนั้นก็ได้พูดว่า และต่อมาลูกแก้วที่อยู่ในมือของริมุรุก็พูดว่า ฮ่าฮ่าตัวคุณก็ไม่ได้แย่นะ คุณก็สามารถจัดการกับดาบของฉันได้ อย่างไรก็ตามคุณก็ยังมีงานอีกมากมายที่ต้องดำเนินการ น่าเสียดายที่คุณดูไม่ใช่ภาชนะที่แท้จริงของฉัน ลูกแก้วที่อยู่ในมือซ้ายของริมุรุก็ได้พูดอย่างภาคภูมิใจเกี่ยวกับการประเมินดังกล่าว หรือว่ามากกว่าคุณคืออะไร เพราะว่าคุณฉันจึงได้ต่อสู้กับเวลด้าด้วยมือขวา เนื่องจากพื้นฐานแล้วมันคือการกวัดแกว่งดาบด้วยมือทั้งสองข้าง และฉันก็ไม่คุ้นเคยกับการต่อสู้โดยใช้มือขวาเท่านั้น และต่อมาริมุรุก็พูดว่า คุณควรจะเป็นอะไรลูดาร่าที่ฉันรู้จักก็เต็มไปด้วยตัวเขาเองเพราะว่าเขาก็เป็นจักรพรรดิแต่ว่าคุณก็อยู่เหนือเขาในเรื่องนี้ พอเช่นนั้นลูกแก้วก็ตอบว่า เข้าใจแล้วฉันได้กลายเป็นจักรพรรดิไปแล้วเหรอ ฉันเดาว่าฉันต้องกลมกล่อม ถ้าฉันอยู่ที่สถานะของจักรพรรดิพอเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า ฉันไม่สนใจเกี่ยวกับสิ่งนั้นและไม่สนใจ อย่างที่ฉันพูด คุณก็เป็นอะไรหรือเปล่าริมุรุได้เพิกเฉยต่อคำบ่นของลูกแก้วและเริ่มพูดคุยถึงตัวเอง และถามสิ่งที่สำคัญที่สุดริมุรุก็ไม่สามารถต่อสู้กับเวลด้าอย่างสบายๆต่อหน้าเขาได้ ในขณะที่ริมุรุสงสัยอยู่นั้นเวลกินก็พูดว่า ถูกต้องคุณเป็นเหมือนลูดาร่าจริงๆ แต่ฉันก็ไม่คิดว่า คุณจะเป็นแค่ความทรงจำที่ทำซ้ำขึ้นมา รู้ไหม พอได้ยินเวลกินพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าความทรงจำที่ทำซ้ำคำพูดของเวลกินมันก็ทำให้ฉันรู้สึกสับสน และในตอนนั้นเชลก็ตอบคำถามของริมุรุกลับมา
เห็นได้ชัดว่าลูกแก้วนี้มีผลในการสร้างความทรงจำของคนตาย อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะสามารถสร้างบุคลิกภาพที่ใกล้เคียงต้นฉบับได้ จิตวิญญาณก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกัน ไม่ควรมากไปกว่าสำเนาแต่
ใช่มันไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นการชุบชีวิตให้ใครบางคน เพียงแค่สร้างความทรงจำของเขาขึ้นมาใหม่ และสิ่งที่สำคัญสำหรับจิตวิญญาณก็คือหัวใจ ในขณะนั้นเวลด้าที่มองมาที่ริมุรุก็ได้พูดว่า มันน่าสนใจมากอย่างแน่นอน ลูกแก้วความทรงจำที่ฉันได้สร้างขึ้นมา มันสามารถทำซ้ำได้เฉพาะความทรงจำเท่านั้น มันไม่มีหน้าที่เช่น การเรียกคืนดวงวิญญาณ ถ้าเป็นไปได้ฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรลำบากแบบนี้ ดูเหมือนว่าเวลด้าก็สนใจในปรากฏการณ์นี้เช่นกัน เพราะว่าเขาก็ดูดีซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาลูดาร่าและได้รับอิสรภาพด้วยตัวของมันเองซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ในตอนนั้นลูกแก้วมันก็พูดว่า ฮ่าฮ่า งั้นคุณก็รู้ข้านั้นยอดเยี่ยมมาก หรือว่าอะไรทำนองนั้น อย่างที่ฉันได้เดา ริมุรุเขาก็คิดว่าการละเลยเสียงที่โอ้อวดที่ได้ยินมาจากมือซ้ายของเขา ลูดาร่าได้เสียชีวิตไปแล้วอย่างแน่นอน และนั่นมันก็แน่นอนแต่ในตอนนั้นเชียก็พูดว่า
พูดถึงความเป็นไปได้การกลับชาติมาเกิดอาจเป็นสาเหตุหนึ่ง
พอในเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าการกลับชาติมาเกิดคุณหมายความว่าอย่างไร โดยที่ ริมุรุก็ได้ถามกลับไปด้วยความสงสัยแต่เชียก็ตอบกลับมาว่า
จักรพรรดิลูโดราวิญญาณของเขาถูกฉีกขาดเนื่องจากการกลับชาติมาเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นไปได้ว่าส่วนที่ฉีกขาดของวิญญาณมารวมกันและกลายเป็นอีกวิญญาณหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่มีอยู่หรือวิญญาณชั่วคราว แต่ก็มีหัวใจที่มีอิสระในระดับสูง
วิญญาณของลูดาร่าถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆทุกครั้งที่เขากลับชาติมาเกิดและหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวมันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับการเปรียบเทียบ แต่มันก็เป็นเหมือนกับเศษยางลบที่มาเกาะรวมกันเพื่อทำยางลบที่นวดแล้วหรือว่าอะไรทำนองนั้น การปฏิบัติต่อวิญญาณและยางลบอาจจะเหมือนกันแต่มันก็อาจจะเป็นปัญหาได้มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดตามปกติแต่ฉันก็แทบจะพูดไม่ได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยท้ายที่สุดแล้วตัวฉันก็กลับชาติมาเกิดเป็นสลามซึ่งปกติแล้วคุณก็จะถือว่ามันเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเนื่องจากมันมีบุคคลที่มีเศษวิญญาณของลูดาร่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลกนี้ ที่ลูกแก้วแห่งความทรงจำที่ฝังอยู่ในความทรงจำซึ่งสามารถสร้างความอุปสงค์ของลูดาร่าได้ในกรณีนั้นจู่ๆริมุรุก็ได้เจอไอเดียดีๆและเขาก็ได้เริ่มดำเนินการทันทีตามความคิดที่เขาได้สั่งการจากหัวใจที่ซุกซน ในขณะนั้นเวลกินได้เห็นริมุรุทำอะไรบางอย่างกับลูดาร่า เวลกินก็ตะโกนมาว่าริมุรุทำอะไรนะ แต่ลูกแก้วนั้นก็พูดว่าฮ่าฮ่าน่าสนใจ เวลกินก็ได้ขึ้นเสียงอย่างสับสนแต่ลูดาร่าก็ได้รู้สึกว่ามันน่าสนใจ ริมุรุไม่ได้ทำอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และริมุรุเพิ่งจะโยนดาบไปให้เวลกิน ริมุรุได้หลอมรวมความทรงจำที่อยู่ในมือซ้ายของเขาด้วยดาบที่ริมุรุถืออยู่ที่มือขวาและดาบเล่มนั้นก็เป็นดาบของลูดาร่าริมุรุได้ฝังความทรงจำลงไปในฐานของด้ามดาบ เป็นดาบระดับพระเจ้าราวกับว่ามีอัญมณีที่ส่องประกายอย่างชัดเจน เนื่องจากริมุรุได้หลอมรวมมันเข้าด้วยกันมันจึงได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับดาบส่วนลูกแก้วกลมมันก็จะแข็งแกร่งพอๆกับดาบ หากว่ามีบุคคลที่กลับชาติมาเกิดจริงๆที่จะแบ่งปันจิตวิญญาณของเขาบุคคลนั้นก็ควรจะสามารถดึงความสามารถของลูดาร่าออกมาได้ในการถือดาบ ริมุรุได้ทำแบบนั้นก็เพื่อให้สามารถพึ่งพาได้เพื่อให้เขาสามารถสนทนากับเจ้าของได้ริมุรุก็ยังคงขอให้อาจารย์ชิเอลได้สร้างขึ้นมาใหม่และเปลี่ยนลูดาร่าให้เป็นมานาหมอกแน่นอนว่าข้อมูลของลูกแก้วแห่งความทรงจำมันก็ได้รับการวิเคราะห์เสร็จสิ้นแล้ว และต่อมาริมุรุก็พูดว่าฉันเปลี่ยนมันให้กลายเป็นดาบอัจฉริยะ เพราะว่าฉันก็ได้หลอมรวมเจตจำนงของลูดาร่าเข้ากับดาบ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะมีคนที่มีคลื่นดวงวิญญาณที่เท่ากับเขาเท่านั้น ที่จะสามารถใช้ดาบนี้ได้ กล่าวอีกในหนึ่ง บุคคลที่มีคุณสมบัติในการถือดาบก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าบุคคลนั้นก็คือการกลับชาติมาเกิดของลูดาร่า มันน่าสนใจใช่ไหมล่ะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเวลกินก็พูดว่า อย่าทำอะไรตามใจชอบสิ ริมุรุก็คิดว่าเวลกินจะโกรธแบบนั้น แต่เวลกินเพียงแค่หยิบดาบขึ้นมาเข้าไปในอ้อมกอดของเธอ และเธอก็ได้จ้องมองมาที่ริมุรุ และในตอนนั้นลูดาร่าก็ได้หัวเราะอย่างร่าเริง ฮ่าฮ่า เป็นไปได้ไหมที่ข้าจะกลับชาติมาเกิด และข้าก็คิดว่านั่นก็อธิบายได้ว่าทำไมตัวข้าถึงได้รับเจตจำนงเสรี มันน่าสนใจอย่างแน่นอน ดังนั้นลูดาร่าจึงได้หัวเราะอย่างมีความสุข เมื่อเวลกินได้ฟังคำพูดของลูดาร่าแล้ว เธอเองก็ได้พยักหน้าราวกับว่าเห็นด้วยกันกับเขา เวลด้าเองก็ได้รู้สึกรำคาญ แต่เขาก็จ้องมองมาด้วยท่าทางราวกับว่าเขาก็พอใจกับสิ่งนี้ เขาได้คิดถึงเหตุผลที่แผนการของเขาล้มเหลวและยอมรับว่าเป็นการกระทำของริมุรุหรือว่ามากกว่านั้นอาจารย์ชิเอลนั้นถูกต้องริมุรุก็เดาเช่นนั้น ในขณะที่ความสนใจของเวลด้าก็อยู่ที่ดาบอัจฉริยะ ในตอนนั้นริมุรุก็ได้ฉวยโอกาสได้ถอดปลอกดาบคาตานะออกมาและยืนนิ่ง ด้วยวิธีนี้ริมุรุก็สามารถต่อสู้อย่างจริงจังได้ และต่อมาดาบที่อยู่ในอ้อมกอดของเวลกินก็พูดอีกว่า อย่างไรก็ตามเนื่องจากเจตจำนงของสุดยอดของฉันก็ยังคงอยู่ และฉันก็เดาว่าคนที่อาจจะเป็นร่างใหม่ของฉันในตอนนี้ก็อาจจะเป็นแค่คนขี้ขลาดอย่างแน่นอน ฉันจะตั้งตารอการพบกันของพวกเรา พอเห็นเช่นนั้นเวลกินก็พูดว่าเฮ้อเฮ้อมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่จากลูดาร่าในตอนท้ายมันก็เป็นเพียงแค่เสน่ห์ของเขาเท่านั้น แม้แต่โชคอันภาคภูมิของเขาก็ยังไม่คงอยู่ แต่ในทางกลับกันคนคนนั้นก็อาจจะได้รับแต่โชคเท่านั้น หากว่าเจอคนคนนั้น ถ้าบุคคลนั้นมีอยู่จริง การกลับชาติมาเกิดของคุณ คนขี้ขลาดและโชคดี เวลกินก็ได้พูดอย่างไม่ได้ใส่ใจ คนขี้ขลาดและโชคดี มันมีใครบางคนที่ตรงกับคำอธิบายนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาของริมารุแม้ว่าบุคคลดังกล่าวจะไม่มีพรสวรรค์ แต่บุคคลนั้นก็ได้รับการชดเชยด้วยโชคที่น่าเหลือเชื่อ แม้ว่าตัวริมารุจะไม่แน่ใจว่าความสามารถที่บุคคลนั้นมีมันเรียกว่าผู้ถูกเลือก มันเป็นเรื่องบังเอิญริมารุก็แน่ใจว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญริมารุก็ได้เพิกเฉยต่อบทสนทนาของลูล่าและเวลกิน และละทิ้งความคิดใดๆ เพื่อเพิ่มเติมโชคชะตาและตัดสินการเผชิญหน้าของพวกเขา ถ้าคนคนนั้นก็คือร่างของลูดาร่าจริงๆ ในตอนท้ายที่สุดพวกเขาก็จะเจอกันแม้ว่าตัวริมุรุจะไม่ได้พูดอะไรก็ตาม นอกจากนี้ถ้าความคิดของฉันมันถูกต้องคนคนนั้นก็คงจะไม่สามารถหนีออกจากเวลกินได้ และมันก็ไม่สำคัญสำหรับฉัน ฉันเดาว่าฉันได้ทำในบางสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่ที่เหลือก็เป็นปัญหาของพวกเขา ตัวริมุรุจึงได้ตัดสินใจอย่างไร้ความรับผิดชอบว่าลูดาร่าและเรื่องของคนอื่นจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวเขา เช่นดูเหมือนว่าริมุรุจะซื้อเวลาได้สำเร็จ เวลด้าก็ระวังตัวริมุรุมากเกินไป และพยายามที่จะโจมตีริมุรุเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ริมุรุก็ปัดป้องพวกมันอย่างง่ายดายด้วยดาบ และรอจนกว่าการเตรียมการจะเสร็จสิ้น ในที่สุด รามาริสก็ได้พูดว่าทำได้แล้วริมุรุตัวฉันและไกอาก็ล็อกสวรรค์เอาไว้กับคนอื่นๆโดยสิ้นเชิง ริมุรุได้ยินเสียงตะโกนของรามาริสและริมุรุก็พูดว่า เอาล่ะทำได้ดีมาก ด้วยเหตุนี้ฉันจึงได้ปิดกั้นการหลบหนีของเขา คราวนี้ริมุรุก็ได้ยิ้มอย่างมีชัยให้กับเวลด้า และมันก็คงจะไร้ความหมายถ้าเขาได้ต่อต้านจนจนมุมเพียงเพื่อให้เขาได้วิ่งหนี ดังนั้นตัวริวจึงได้นำตัวรามาริสและไกอา มังกรที่แท้จริง มังกรปัตภีไกอา ขึ้นมาสู่สวรรค์และขอให้พวกเขาทำการบล็อกสวรรค์เอาไว้โดยสมบูรณ์ ตัวของรามาริสก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเธอก็มีเขาวงกตของเธอเอง แต่การแสดงให้เห็นว่าไกอาก็สามารถสร้างเขาวงกตได้ และในตอนนั้นเวลด้าจึงได้พูดว่าไอ้สารเลวนั่นคือจุดมุ่งหมายของเจ้า และตอนนี้ริมุรุก็ได้เห็นสีหน้าการแสดงอารมณ์ที่เดือดดาลเป็นครั้งแรกในการแสดงออกของเวลด้า ความปั่นป่วนนั่นมันก็เป็นสิ่งที่ริมุรุได้ตั้งใจเอาไว้ นอกจากนี้รามาริสและเวลไกอาก็ยังช่วยเมลิมที่ถูกจับกุมได้สำเร็จ ไกอาก็ร้องกิ้วกิ้วเมลิมที่เห็นไกอาจึงได้พูดว่าไกอา นี่แข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไร เมลิมได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยและดูเหมือนว่าเธอจะแปลกใจกับการเติบโตของไกอา และต่อมารามาริสก็พูดว่าภารกิจด้านนี้เสร็จสิ้นริโมรุไปส่งเจ้าผู้ชายคนนั้นบินไปไกลๆซะ รามาริสผู้ภาคภูมิใจจึงได้พูดเช่นนั้นและมองมาทางริโมรุนอกจากเธอแล้ว มิลิมก็ยังพูดว่าพูดตามตรงนะฉันเองก็อยากจะจัดการกับเขาด้วยตัวของฉันเองแต่ก็น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถเอาชนะเขาได้ริโมรุได้โปรดล้างแค้นให้กับข้าด้วย ตัวของมิลิมเองก็ได้กล่าวเช่นนั้นและริโมรุก็ได้ตอบกลับไปว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองฉันจะแกะสลักลึกลงไปในร่างกายของเขาอย่างถูกต้องเพื่อเป็นรางวัลสำหรับเขาที่จับกุมมิลิมเพื่อนที่มีค่าของฉันริโมรุก็ได้ยกมือข้างหนึ่งขึ้นเพื่อตอบมิลิมและประกาศออกไปทางของเวลด้าในเมื่อปัญหาทั้งหมดมันได้รับการแก้ไขแล้วพวกเขาก็จะมาจบเรื่องนี้กันโดยเร็ว เมื่อริโมรุคิดอย่างนั้นริโมรุจึงได้ยินเสียงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวและมุมหนึ่งของปราสาทสวรรค์ก็ได้ปลิวหายไปริโมรุรู้สึกประหลาดใจเขาจึงได้หันความสนใจไปที่ทิศทางนั้นอย่างที่ตัวริโมรุได้คาดเอาไว้ริโมรุก็เห็นเวดาร่าซังที่หน้ามืดดำอยู่ตรงนั้น ก็สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า